คืออะไรครับ ยักษ์สาม บี ดี Pro เรื่องที่สองคอรสอนนะครับอีกรอบหนึ่งเรื่องที่สามเฮ้ยลืมว่ะ เมื่อกี้อยากรู้เรื่องอะไรนะ เรื่องที่สาม งงอ่ะตามไม่ทันเมื่อกี้นะยักษ์สาม บี ดี Pro คอรสอนอะไรกัน เมื่อกี้อยากรู้เรื่องอะไรนะ ไม่ใช่ไม่ใช่เจ๋วฮอนอยากเป็นหัวหน้าห้อง อยากเป็นเลขา เดี๋ยวเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยว ชมิฟดัสเหรอเดี๋ยวนะเมื่อกี้ผมพูดเรื่องอะไรแล้วก้าวทวนมาดิ ทวนมาดิ อยากเป็นเลขาห้องเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวดูก่อน โหคุณสมบัติคุณไม่ไหวอ่ะเพราะว่าคุณปิดตัวเองอ่ะคุณ คุณโครพิเทสอ่ะคุณยังไม่เปิดเผยตัวตนคุณจะเป็นเลขาคุณจะประสานงานลำบากไม่ได้หรอก โปรพิเทียสนะครับ เออวิทเยโอ้โหใครที่ตอบวิทเย ถ้าตรงนี้มันเป็นพื้น ผมจะเป็นยอดหญ้าให้ท่านเหยียบที่ท่านตอบวิทเยว่าผมต้องทวนตรงนี้ ต้นรายการเนี่ยวันข้างหน้าผมอาจจะทำรายการที่มันมันเข้มข้นมากหน่อยไม่รู้คุณจะตามไปฟังหรือเปล่าแต่ไม่เป็นไรแต่ให้คุณรู้ไว้เลยว่าคุณจินศัพท์นี้ นะครับ วิทเยไม่มีวิชานะแสดงว่าไม่รู้จักกันจริงนะครับ ไม่เข้าใจก็แสดงว่าไม่รู้จักกันจริงถามเพื่อนๆก่อนนะครับว่าเราใช่วิชาไหมเราต้องเข้าใจไหมเราต้องเก็ตไหมเราต้องขาดลามาสายไหมต้องมอมผอมสอไหมเราต้องเข้าเรียนไหมเราต้องคุรุบันเขาแล้วอย่าให้ผมพูดซ้ำครับ อย่าให้พูดซ้ำครับพูดซ้ำเป็นล้านรอบ เพราะฉะนั้นจะต่อไปจะไม่สนใจแล้วนะครับสำหรับท่านที่มาใหม่คุณต้องถามเพื่อนที่มาก่อนเจื้อนเลยคุณตะโกนหน้าห้องแล้วบอกเจื้อนเลยเจื้อนเฮ้ย พิธีธรรมพูดอะไร มันไม่มีครับอย่าตลกครับ นึกออกไหมครับเพราะนี่ก็ไม่ได้ตลกนะครับ ชัดเจนนะจริงจังจริงใจตั้งใจนำเสนอสิ่งที่เป็นนี่ครับ เห็นไหม คอรสอนครับ คอรสอนอย่างเดียวไม่เอาอย่างอื่นเลยครับแล้วอยู่ในตัวด้วยไม่ต้องมาบอกว่าอะไรนะวันนี้เข้าไม่เข้าไม่สนครับ ไม่มีไม่ใช่ไม่มันไม่มีมันไม่ได้ใช้ ชัดเจนไปต่อวิทเย วิทเยนะ วิทเยคืออะไรยักษ์สามพีดีโปรคืออะไร คอรสอนคืออะไรทั้งหมดเกี่ยวเนื่องกันเป็นองคายพเป็นเป็นลูกโซ่เราไปดูคำว่าวิทเยก่อน วิทเยคือทักษะเทียม ว่าด้วยเรื่องของการเรียนรู้ธรรมชาติ นะครับ ว่าด้วยเรื่องของการเรียนรู้ธรรมชาติทักษะนี้อยู่ในกลุ่มฟิสิกส์เทียม ถามว่าทำไมฟิสิกส์เทียมเพราะเหตุว่าฟิสิกส์ยังไปได้แค่อะไรครับไปแค่สุดทางนะครับก็คือควอนตัมควอนตัม ควอนตัมนะครับไม่ใช่ควันตัมนะครับควอนตัม นะครับเมื่อเขาไปได้แค่ควอนตัมเขาจะไปควาร์ก up ควาร์ก down ควาร์ก ของเขามันเป็นควาร์กบอกว่าดาวดาวควานนะครับดาวควาน up line ควาร์ก down line ควาน เห็นไหมครับ เสร็จปุ๊บสุดท้ายอะไรครับสถาบันหรือองค์กรเซรินนะครับเซรินใครรู้จักเซรินมั้ง เซรินที่กำลังยิงอนุภาคนี่คือภาษาเขาสำหรับเราอนุภาพ ยิงอนุภาพชนอนุภาพ เพื่อหาการเกิดของอะไรครับตัวแรกครับ ชัดเจนนะชัดเจนนะทั้งหมดนี้จึงเป็นได้แค่เพียงตัวล่อเป้ายังไม่เข้าเป้าเพราะเหตุว่าอะไรเพราะยังไม่สามารถเข้าถึงธรรมชาติได้ จบไหมครับขยายอีกนิดหนึ่งผมบอกว่าธรรมชาติเองโดยส่วนใหญ่ก็กลุ่มธรรมชาติก็ยังเข้าไม่ถึงธรรมชาติหรือมนุษย์ยังเข้าถึงไม่ธรรมชาติเลยจึงเรียกว่าธรรมเช ธรรมชาธรรมเชษ นี่สำหรับกลุ่มคอรสอน เสร็จปุ๊บถามว่าไอตัวของทักษะเทียมเนี่ยนะครับวิทยเยเนี่ยนะครับถามว่าทำอะไรง่ายๆครับตอนนี้ยังไม่สามารถสรุปได้เลยว่าจะหยุดที่เข็มเท่าไหร่ งงไหมครับ อย่างงนะเพราะว่าถ้าเกิดงงจะงงมากนะครับเราต้องไม่งนและต้องไม่เก็ตด้วยอย่าเข้าใจอย่ารู้อย่าจดอย่าจำอย่าตำแหลอย่าครูบันอย่าขอลั่นวัน เราไม่แคร์เราไม่สนเพราะมันไม่ได้ใช้รู้แต่เพียงอย่างเดียวว่ายังไม่สามารถหยุด European ยูโรป้าได้ ยังไม่สามารถหยุดไวรัลได้ ชัดเจนนะครับตัวของสารน้ำใสต่ออย่างไรก็ตามก็ต้องเป็นซอมบี้แน่นอนซอมบี้อยู่ในหนัง เห็นไหมครับจะต้องทื่อทื่อและกลายพันธุ์ไปเรื่อย ผมจึงแนะนำว่าเจื้อนระวังให้ดีนะเว้ยกระตุ้นแจ่วฮ้อนนะเว้ยกระตุ้นแจ่วฮ้อนนะครับถ้าไม่อยากเป็นซอมบี้ในอนาคตคุณกลายพันธุ์แน่ อนาคตคุณไปแน่ครับคุณทื่อแน่ครับ นี่คือโดยอะไรครับโดยองค์ประกอบของตัวนำเหนี่ยวนำคือเป็นสารวิทเยน้ำใส จบไหมครับ ชัดเจนนะ โอกาสที่อะไรครับโครงสร้างภายในของตัวแหล่ละเจื้อน นึกออกไหมครับมันอัตราส่วนธรรมชาติกับวิทยามันเข้ากันได้ที่ไหนครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่สามารถทำแจ่วฮ้อนในร่างกาย เรียบร้อยครับคุณเป็นบีเลยครับคุณเป็นบีไปเลยครับ ชัดเจนนะเจื้อนจบนี่คือวิทยาเคลียร์นะเคลียร์ไหม คือง่ายๆวิทยายังตามหาธรรมชาติอยู่เลยส่วนกลุ่มธรรมชาติก็ไม่เข้าใจธรรมชาติ เพราะตัวของมันเองปรับตัวเป็นธรรมเชธรรมชาธรรมธรรมธรรมเทศธรรมชา เข้าใจยัง ไม่งนนะไม่งนนะไม่งนนะอย่างงนนะเบบีไปแล้วครับอ่าดีมาก อ่าใช้ได้แสดงว่าแอปสอบนะครับเคลียร์อ้าวนี่เป็นหัวหน้าห้องไปหนึ่งอาทิตย์ครับเดี๋ยวไปเป็นกับรัฐเก้าเดี๋ยวดูหน้าก่อน จิน ปิดตัวเองแน่เลยเนี่ยอ่าจริงด้วยอ่ะจินเป็นได้เพียงแค่วิญญาณไปเป็นเงาไปเป็นเงาของรัฐเก้าไปไม่ให้เต็มตัวเพราะว่าไม่เปิดเผยตัวตนนะครับเพราะว่าไม่รู้จะติดต่อกันยังไง โอเคไปต่อนไปต่อนนะ เนี่ยไม่ตอบนะครับสำหรับคนที่ไม่เข้าใจกันนะครับก็คือไม่รู้เลยว่าจะมาถามว่าสอบทำไมสอบเพื่ออะไร ไปต่อวิทยเยจบเคลียร์ มาดูยักษ์สาม บี ดี Pro ยักษ์สาม บี ดี Pro บอกอยู่แล้วว่ายักษ์สามคือตัวอัตลักษณ์ ตัวอัตลักษณ์ก็คือตัวถ้าไปกระตุ้นให้เกิดแจวฮอนนั่นเองคือเกิด เจ เอช ยักษ์สาม บี ดี Pro ผ่านอะไรครับผ่านเสือกแต่สิ่งที่สำคัญคือไม่มี บี ดี ไม่มี Pro ทำยังไงครับห้ามทำ หลายคนไปลักไก่ไปเขาลั่นว่านไปนู่นนี่นั่นไปครูพักลักจำหรือว่าเอาไปทำเล่นแล้วแต่รับผิดตัวเองนะครับรับชอบก็ตัวเองอีก อย่าลืมนะอย่าลืมนะเมื่อไม่มี บี ดี Pro นี่บังคับเลย บี ดี คืออะไร บี ดี คือเงา Reaction เรา จะต้องมี buddy ครับ แล้ว buddy คุณไม่แค่มี บี ดี อย่างเดียวเขาจะต้องถือสิทธิ์ลิขสิทธิ์เป็น Pro ครับ เป็นไงเวลาที่คุณทำกระบวนการของยักษ์เนี่ยนะครับยักษ์หนึ่งยักษ์สองยักษ์สาม หนึ่งจุดห้า สองจุดศูนย์ สองจุดห้า สามจุดศูนย์ หนึ่งจุดศูนย์ คุณจะต้องมี บี ดี และจะต้องตำแหน่ง Pro ครับ ถ้าไม่มี บี ดี Pro ทำได้ไหมไม่ได้ เมื่อทำไม่ได้อย่าตะบี้ตะบันอย่าทุเรศทุลังอย่าอย่าละคังครับ ละคังละแงะละงอยอย่าครับอย่าอร่อย นึกออกไหมครับ อย่าไปอย่าไปครับ ไปทำไมอ่ะเพื่ออะไรผมถามว่าเพื่ออะไรทุกวันนี้เราทำไปเพื่ออะไร ยักษ์สาม บี ดี Pro ไม่ไปไม่ต้องไม่มีไม่ทำไม่คุรุบัน ชัดเจนนะครับเคลียร์ไหม มาเคลียร์มาสักคนหนึ่งจะไม่ได้ผ่านตัวนี้เคลียร์ยังครับทีนี้ ยักษ์คือตัวอัตลักษณ์ในการที่จะใช้ในการกระตุ้น ถ้าเป็นยักษ์สามก็คือกลุ่มที่ทำยักษ์หนึ่งยักษ์สองมาแล้วไปล่อยักษ์สามได้เพราะว่ายักษ์สามมันเป็น high speed ที่ผ่านเสือกนะครับ เคลียร์นะเคลียร์นะอ่าใช่ครับแล้ว อีกรอบไปฟังคลิปเอาเดี๋ยวก็ขึ้นไป YouTube แล้วก็แฟนเพจ ไปฟังอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ไปไวเข้าใจเร็วก็คือคนที่มาเก่ามาก่อนแล้วจะ get เร็วมากโอเคครับไม่ต้องจดครับถูกต้องครับครูบันคือโหเวรกรรมพรุ่งนี้ได้ไหมครูบันอ่ะ จะวันนี้เหรอเอาไงเดี๋ยวขอจบตัวสามก่อนตกลงวันนี้เคลียร์ไหมโหวตกดหนึ่ง voter เคลียร์กดหนึ่งไม่เคลียร์กดศูนย์ครับจบเชิญสิบ เก้าแปดเจ็ดเราจะไปคอรสอนต่อสิบ เก้าเร็วเคลียร์กดหนึ่งไม่เคลียร์กดศูนย์จะผ่านไหมยักษ์สาม บี ดี Pro สิบเก้าแปดเจ็ดอ่ะเคลียร์นี่ครับเป็นหัวหน้าห้องไปหนึ่งวันครับ เอฟ เอฟ ปิดตัวเองอีกแน่เลยกาเบตเนี่ย <laughs> พวกใช้ อ่าเป็นแฟนอ่าไม่ปิดครับไม่ปิดแต่เป็นสายเฮ้ยมาสอนผมมั่งดิว่าคุณเล่นเกมอะไรกันผมก็อยากจะรู้นะมาสอนผมบ้าง เป็นหัวหน้าห้องไปอีกหนึ่งวันนะครับสำหรับ เอฟ เอฟ นะครับโอเคเคลียร์หมดนะครับ โอ้เก่งเว้ย <laughs> นี่มีเคลียร์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูวับหน่อยขอวับหน่อย ใครทาโทเดวิลแต่ปิดตัวเองไม่เป็นไรอ่ะช่างมันไม่เป็นไรแต่ว่าอุตส่าห์เขียนคำเต็มมาให้ใครไม่ทันไปดูคลิปที่ YouTube นะครับเอาล่ะเรามาที่ตัวหลักสำคัญผมอธิบายเป็นล้านรอบเลยนะเว้ย <coughs> ล้านรอบเอาดูกัน คำว่าคอรสอนดูเสื้อผม ใครอยากได้เสื้อบ้างคุณคิดว่า คือ